สำหรับรายชื่อของสโมสรตรัง เอฟซี หมายเลข 2 ปัญญามีสุข หมายเลข 10 อานนท์ปานมีทอง หมายเลข 11 เอกพงษ์ทอชุม หมายเลข 12 สุประชัยสังคบุญญา หมายเลข 18 เอกวัฒน์นุ่นชูผลในผู้รักษาประตูนะครับ หมายเลข 21 อังเดร หมายเลข 29 อีเก้ หมายเลข 30 เอดู หมายเลข 36 หัวหน้าทีมนะครับทรงวุฒิบัวเพชร หมายเลข 37 รามเทพใจแป้น หมายเลข 38 อนบชัยแป้น หมายเลข 39 กฤษฎากรศรีจันดีนะครับ สำหรับผู้ฝึกสอนของสโมสรตรัง เอฟซี นะครับนายสฤษดิ์วุฒิช่วยส่วนผู้จัดการทีมนะครับคุณพิทักษ์พงษ์ชัยคตครับ สำหรับผู้ตัดสินวันนี้นะครับผู้ตัดสินที่1ครับผู้ตัดสินพงศักดิ์แก้วเอียดผู้ช่วยผู้ตัดสินที่1พรากรภาราสถิตผู้ช่วยผู้ตัดสินที่2ธราพงษ์หนูสุขผู้ตัดสินที่4อู่เซนยะลา ผู้ประเมินผู้ตัดสิน ร้อยเอกชัยยันคำอ่อนผู้อำนวยการการแข่งขันประทินธานีรัตน์นะครับ